พี่น้องยายวิไลสิพาไปเบิ่งหมูมื้อนี้ ไปเยี่ยมเบิ่งคอกหมูกัน ฝนตกฝนดินไปเยี่ยมเบิ่งคอกหมูก่อน บ่แม่นมันขาขี้ตมน้ำขี้ตม แม่ขี้ตมลุยขี้ตมเน่าเบิดแล้วบ่หมูของข้อย บ่ได้มาหลายมื้อแล้วลูกสาวมาเกลือ มาเกลือมาให้อาหารหมู มีเวียกก็ไปเวียกทางอื่นบ่ได้มาเกลือหมูหลายมื้อแล้วยายวิไลก็ได้ ก็เลยว่าบอกให้ลูกสาว มาเลี้ยงหมูถ้าแม่ได้เด้อมาเกลือหมูถ้าแม่ถ้าแม่ได้เด้อ แล้วเพิ่นก็มาทุกมื้อ มื้อนี้บ่ได้ไปเวียกทางใดเลยว่า มาเบิ่งหมูก่อนว่าซั่น โอ้ป๊าดพี่น้อง แม่นผู้ใดมาแปลง ผู้ใดมาเฮ็ดของหมู ของข้อย เบิ่งไหมพี่น้องป๊าดปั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 ด เจ้าคิดว่าหมูข้อยสินอนแช่น้ำขี้ตม จนบ่เห็นหยังพุ่นแล้วซั่นหรอก แล้วแม่นผู้ใดมาลักแปลงของหมู <laughs> ข้อยคือมาขี้ลืมแท้ก็เจ้าของแปลงแท้ๆของหมูน่ะ มาแปลงมามุงแท้ๆ เจ้าของมาแปลงเจ้าของก็ลืมเอง สร้างเป็นเนาะยายวิไล พอสนแดดสนฝนแล้วสู่ บ่ได้แช่น้ำฝนแล้วปะเนี่ย แดดฮ้อนก็บ่ฮ้อน ฝนตกก็บ่ได้แช่ขี้ตมแล้วเด้อสู่เอ้ย หมู่เอ้ย เป็นจั่งใด เด็กๆ สบายบ่ อยู่เฮือนมาใส่สังกะสีงามสบายบ่ พูน นอนเซย พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะพี่น้อง เพิ่นสิดีใจเลยติหั่นน่ะ ให้ย่างให้สูงให้ตุยให้พีเด้อลูก อยู่เหินมาเซอหญ้างามแล้ว อยู่เหินมาเซอสังกะสีงามแล้ว เบิ่งเด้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 ลูก ลูกหมูเอ้ยลูกหมูเอ้ย อยู่เหินมาเซอสังกะสีงามแล้วแม่เฮ็ดให้แล้ว เบิ่งดูพี่น้อง เพิ่นสิดีใจติหั่น เพิ่นได้อยู่เฮือนมา เอา นอนอีกแล้ว เพิ่นคือสิดีใจแฮงได้อยู่เฮือนใหม่อยู่คอกใหม่ หิบยาวหิบสูงเด้อลูกเด้อ หิบตุยหิบผี แม่ทองเพิ่นน่ะ กินหำ กินอาหารหลายหั่นน่ะ ปะโถปัดที่ไทยพี่น้อง สามตัวเป็น หมูแม่เบิด เบิดทั้งสามตัว อันนี้ก็หมูแม่ นี่ก็หมูแม่ ตัวนั้นก็ตัวแม่ นอนอีกแล้ว อยู่สบายแล้วนอนว่าซั่นเพิ่นว่า